ดี เอฟ ซี นาคีพารวยทุกท่านเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แอดมินจะพาไปใส่ให้มาตามไปพร้อมกันเด้อค่ะ
น้อง เอฟ ซี เอ้ยมื้อนี้เจ๊ตู่พาพี่น้องมาบุกเมืองเก่าเมืองโบราณเมือง
โอ้คุ้มแห้งคักว่าคุ้มแห้งคักหลาย
เมืองเก่าเมืองโบราณเด้อค่ะ
ปูเมือง แค่กบแค่เข้าเนาะค่ะเนาะ
เรากราบขออนุญาตเด้อผู้ที่ทางเลย
ลูกหลานขอกราบอนุญาตปู่ย่าตายายปู่ทวด
ขออนุญาตทำงานเด้อ
เป็นจังไดแน่ค่ะปู
ก็เรารถรถหัวเด้ออยู่นี่รถที่นี่เป็นตาแดงต้นปุ่น
อืมเพิ่นมักผ้าแดงบ่ค่ะปู
นี่นี่นี่แม่นเขาบ่
เพิ่นมักผ้าแดงบ่ค่ะ
คุณคุณคุณตาแดงแดง
ได้ยินข่าวว่า
โอ้ย
ใช่
ยา
เมื่อย
ค่ะ
เรามักผ้าแดงเด้อพี่น้อง
คือเมื่อยแต่ว่าเฮ้ยมันมันมันเมื่อยแต่ว่า
มักผ้าแดงปูคือบ่เข้าไปทางในพุ่นค่ะ
ได้สด
เมื่อยเมื่อย
อย่าเหยียบหินเหยียบหยังเด้อตู้ไว้
ห่วย ตาสวยไปเห็นหุ่งปานใดเด้อ
ก็เขาลงเชื่อเขาลง
เอา โอ้บ่ทันได้กดไลค์สดอยู่
เอาบาทมันบาทมาบ่ล่ะ
บ่
เอา
มันเอาธูปมา
ทูบทูบไปเลขทูบ
ตู้ไว้เอาธูปมาบ่
โอ้
ถูกมา
เพิ่นมักผ้าแดงแม่นบ่ค่ะปู
เลขทูบสิ
เลขทูบออกอาจารย์
นี่บ่ล่ะ
นี่ได้มาอันหนึงแล้ว อืมโอ้ย หืม
เป็นจังไดค่ะปู
อืมโอ้เป็นเป็นเฮ้ยเห็นกัน โอ้มาเสียแดงเสียแดงมาโชว์ขึ้น
อืม
มามา
เป็นเมืองเก่า
เอาอัน เสียแดงมาให้เพิ่นเนี่ยเบาเบาหมากไปเพิ่นเนาะหมากเกี่ยวกับคู่เนาะ
ของโบราณ
เอ้ยมาแล้วเด้อลูกหลานมาแล้วเด้อเมื่อตะไคร้เอ้ย เออ ผู้ใดจิตอ่อนบ่ได้ก็เข้าสู่เพิ่นเด้อเข้าสิงเพิ่นละ
เอาอยู่ว่าจังสั่นที่เราปู เพิ่นมักเสือแดงหอยเพิ่นเนี่ยค่ะ
เสียแดงไว้พระในบ้านเพิ่นดอก
อื
อืมจุดธูปกันคุณเท้าสิ
มค่ะ
วังขอนแดงครับ
เท้าเขาบุญบ่
เพิ่นมักเสือแดงเด้อค่ะ เอฟ ซี
นี่เพิ่นได้โชคได้มาเนาะแล้วเพิ่นเลยเอาเสื้อแดงมาให้เนาะค่ะเนาะ
โอ
อืมเพิ่นนี่มีลำเพิ่นนั่งเพิ่นนั่งนี่ละ
้เป็นจังสันเนาะค่ะเนาะ
คนโชคแต่เก่าครับ
เพิ่นหมูนั่ง
อาจารย์เพิ่นก็ โอ้
ได้โชคได้มาดัดถวายเสือแดง
โชคขอลาภเด้อนี่แล้วนี่แหละเนาะ
มีคนมาขอแล้วค่ะเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็เอาเสื้อแดงมาถวายจ้าน่ะ
เอาละครับ เด้ แดงมาถวายพร้อม
จ้าเอาเสื้อแดงมาถวายแล้ว
แดงใจไวตัวนั้นน่ะ
นี่แหละบ่ได้ตั้งแต่เสาหัวเพิ่นว่า
มานั่งผมมานั่งนี่เจ้า
โอ้บ่ได้ตั้งแต่เสาหัว
โอ
ผมมานั่งหัน้
โอ้ย
มีจังซั่นบ่แม่นแนว
แต่คำคำยังน้อยเลียนปลาลาบตัวแบบนี้
อืม
ไหวเจ้าเราจะไปก้อนหมู
ปู่ย่าเพิ่นบ่เป็นหยังดอกปู่ย่าเพิ่น
เจ๊ตูเด้อจะไปก้อนหมูข่อยว่า
บ่อันจังซี่ปู่ย่าเพิ่นเหลือตนลูกเหลือตนหลานเพิ่นบ่
โอ้ติดกล้องเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวปู
ขึ้นไปได้บ่ค่ะ
ปูเพิ่นเดี๋ยวขอตัวเด็ดตัวดีให้แล้วครับมื้อนี้
เพิ่นมานั่ง
อืม
ขึ้นมาได้อค่ะบัดนี้
มานั่งเมือง
ปู่ย่าเพิ่นบ่ได้ว่าเฮาดอกนี่
เดี๋ยวก็สู้ละ
โทษเด้อค่ะ
เหนียว
ขออนุญาต
ปลาลุย
ขึ้นเนี่ยเด้อค่ะ
ยุงก็หลายหลายอยู่ว่าไง แต่เพิ่นบ่กัดปูดอกเพิ่นว่า
ถูกมาดู
ขึ้นมาไหมค่ะ
ถูกมาดู
ทูบ
โอ้ยเป็นมันเอิ่นยหกเนาะคุณ
นี่เด้ ฮะ
คุณดูคุณ
พูดที่ไหน
มามาเวลาไม่น้อยไม่น้อย
เวลามีหน่อยเด้อ
ขึ้นมาเด้อขึ้นขึ้นมาพี่เด้อค่ะ
ไปนั่งขออย่างทุกคน ขอเพิ่นบอกเพิ่นถูกไม่ถูกขอเด้อ
ได้ได้ก็
มาจุดถูกขอคารวะเพิ่นเด้อ
ครับสาธุนะครับโอ้ มีคนดีเลขอยู่นี่เพิ่นเอาเสือมาถวาย
อาจารย์แล้วสิจุดเดี๋ยวเกตูสิพาพี่พาน้องจุดธูปขออนุญาตมาค้ำ
เนาะ อืม ถูกขอครับอนุญาต
ปู่ย่าตายายเพิ่น
เสียใจได้เนาะ
เอาถูกมา
อืม อาจารย์มันได้ศูนย์นะครับ
ตั้งตั้งกล้องกูเนาะ
แล้วตั้งกล้องอยู่กับอาจารย์
แสบกูแสบตา เออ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 
นั่นเห็นบ่
เออ
นั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นเห็นบ่
ลงโทษแล้ว
โอ้ยมันถึงขากันเว้ย
ไม่
บ่ไหว
มันถึงเลยหัว
ยังไง
นี่คือยังโอ้ยเสียเดียวก็ต้องขอ
บ่ไหวถือกดึงขาอีกแล้ว
เด้อจัน
ตาเด้ อผมทางมาจากลองลองกัน ทางทางทางเห็นไหมทาง
ทางทางเป็นชั้นบ่ ทางนี่ทางเดินของอย่างอาจารย์
ขึ้นขึ้นมาเด้อค่ะเด้อ
ทางคนเที่ยวตัวนี้ไหม
โอ้ทางเพิ่นเที่ยว
ทางนี้สิ
ฮะ นี่นะ โอ้
ขึ้นมาได้เด้อค่ะมาพี่เด้อ
เอาโบจุดถูกมาอยู่ที่ได้เอาเอาอาจารย์ใส่เนี่ยตั้งกล้องกล้อง
สวัสดีครับผมครับ ต้อนรับเอฟ ซี ของที่ตามช่อง
โอ้ค่ะ
ทาง
โตจะไหว
อาจารย์สิใส่
โอ้ทางเที่ยวตัวนี้
พาด้วย
ใส่เนี่ย
แต่ว่าอาจารย์ว่า
ทางนี้เขากล้องไหน
เมืองเก่าวังขอนแดงนะครับเนาะ
ทำแบบ
แดงครับ
เมืองเก่า
เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพอสวัยพาด้วยนะครับเด้อ
เห็นบ้างไหมเด้อเพื่อน เฮ้ย นี่
เนี่ย
นี่คือเป็นสถานที่มหา
เด้อค่ะภูมิเจ้าที่เจ้าฐานลูกหลานมาขอ
นะครับเนาะ
ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอ
โชคขอหมานให้ถูกหวยรวยเบอร์กันในเด้ อ
มา
เมจิต
ให้มี
ถวาย
จิตตาเปตังวนันตุสักขีกาเมจรุเปกิริทีกรตเทจันติริเขวิมาเน
เงินมีทอง ให้ได้เฮ็ดดินกินท่านเด้อเจ้าค่ะ
ปู่ย่าตายาย
ทีเปรเถคาเมตรุนะคะเนเจวตุมิเจเจภูมายันตุเทวาชละวิสเมนะคันธปนาคาติทันตาทันติเจยัง
ให้ได้ไปทำบุญทำทานน้ำเขาในเด้อให้ถือเลขหลายๆเด้องวดนี้
มุนิวัจนังสาทโวเมเตนตุธรรมัสสวนกโลยมันตาธรรมัสสวนกโลยมธรรมัสสวนกโล
เป็นเมืองโบราณ
อายัมมทันตาขอเชิญเทพเทวาเด้อ ผู้คำนำสินมุขำเดียวอยู่
เลขอยู่หั่นน่ะ
ผู้เมืองเก่าผู้บาดาลเก่าก็ได้
นั่นอยู่ในเสื้อนั่น
ของเก่าของเก่านี่มาเด้
ตัวใดอีกล่ะ
อ ให้เพิ่นขอมา
โบราณโบราณนะครับเนาะในป่า
มาบอกลูกบอกหลานอันนี้ให้เป็นอัครมงคล
เขานะครับสัญญาณดีป่ะครับ
เห็นแล้ว
สัญญาณบ่ดีครับ
อัครมงคลเด้อ
เออ เบิ่งน้ำตาเพิ่นใช่ล่ะ
มันอยู่เทิงเขานะครับเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวมาไกลเห็นเห็นเป็นเลขหก
ไปไต่กันเด้อไปไต่กันเด้อไม่เพิ่มไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
อ๋อเป็นเลขหกเนาะ
ของผิดพลาด
ไปไต่
ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ
เห็นบ่ เห็นไหม
สถานที่ที่เพิ่น
ปืนมันโอ้ยเป็นมาเสือแดง
หกบักไงเด้
เป็นเมืองเก่าเพิ่นเนาะครับเนาะกับมาบุกคือที่นี่
โอ้ยเขาถือข่มขืนตายอยู่เนาะ
ได้ล่ะ
หลายอย่างนะครับมีของโบราณยังหลายอยู่ครับ
นิ้วหายไปใส่ เอาคือบ่เห็นนิ้ว
เป็นไห
เอานิ้วผมดิ
เป็นอย่างหลายนะครับเด้อ
โมเมนต์มันนอกบ่
เอานิ้วบ่มี
โทรศัพท์นอกโทรศัพท์นอก
เอา
เอาเฮ้ยนิ้วหาย
เอาละเด้อวัน
ทาง
โทรศัพท์นอก
นี้ปู่ยา
ทาง
เอาแล้ววันนี้
ทางโอ้ยมันเก่ามันเก่า
อ่ะคือสิว่านิ้วบ่มี
ไหนขออนุญาตเด้อปู่ย่าเด้อ
นิ้วเบิกทรัพย์ก็มีอยู่
โอ้เห็นแล้ว
โทรศัพท์โอ้เห็น
เด้อของ
วันนี้
แล้ว
เกตูเห็น แต่ว่าของตาเพิ่นว่าเห็นนั่นเกตูเห็น
แม่นแล้ว ไปดูทางบ่เห็นเนาะ
โอ้ยกาแล้วเฮ็ดบักคักดีว่างั้นเอากาเฮ็ดไหมดู
อืม
เอาค่อยๆเงี้ยๆจะใส่ไปอย่างนี้เยอะๆขึ้นอย่าง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
ค่อยๆเงี้ยค่อยๆ
พอไหวก็บ่เห็นนี่
ค่อยคนมาจะเป็นดัง
แต่บ่เห็นมึงบ่ไหวเลยนี่พ่อ
นั่นไอ้บ่เลขหกเลขหก
ค่อยๆค่อยคิดเหนียว
เลขหกงามงาม
เออ
จะเป็นมงคล
เสื้อเสื้อแดงงามแท้ บ่มีเด็กบ่อยู่เสื้อแดงเนาะ
เลขหกชัดเจนเลย
เช่นอะไร มันเช่นแดงมันเช่นเหลือง
พอดีเราอูดอูดอูดยุ่งพอดีคนถูก อยู่ทั้งคุณแบบ มาเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ตัวเด็ดตัวดีนะครับ
เบิ่งนำกันนะครับเด้อเห็นบ่ครับสัญญาณดีบ่เนาะครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์เป็นขอให้แล้วครับ
เอฟ ซี เนาะ
ก็พยายามหาตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมนะครับ
เข้ามาก็อยู่ใน
อยู่ไสล่ะบัด
จังใดก็ได้ไปน้ำกันแล้วครับมื้อนี้
เจอแล้ว
ครับ ตัวดีตัวเด็ดแน่นอนครับ
ครับธูปที่ พอสไว้ถือมานี่งามงามนะครับเด้อ เป็นตัวเลขที่สีงามมีดอกเบิ่งช่วง โอ้เสื้อแดงเพิ่นเอานำมาถวายนะครับเนาะ
ก็พิจารณาเบิ่งซอยกันเด้อครับเด้อว่าจะเห็นตัวใด
แม่นตัวเลขบ่ครับ
เด้อมาเด้อมานี่มานี่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นี่ตัวเด็ดตัวเด็ดอ่ะ
เห็น
นั่นนั่น
เป็นอิหยังนะครับบัดนี้
ผู้ใดถือกะเสื้อแดงมาถวายเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นมักเสื้อแดงเด้อค่ะ
งวดนี้ละกล้าเมาเลยงวดนี้
อันนี้
ไปได้ปะคะนี่
ครับเด้อเบิ่งครับเด้อไอซี
บ่มีสัญญาณ เอ้าตอนตอนไลฟ์สดก็มีอยู่ครับผมมัน ไม่มีสัญญาณ
เอาอยู่ไกลบ่เห็นนะครับเนาะให้เบิ่งไกลเด้อ
ไม
เอฟ่ซี ครับ
มาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม
โอ้อยู่พี่เลขจัดแห้ง
เลข
อืมที่สัตว์หลายหกขา
น้ำตาเทียนนะครับเนาะ
หืม
เบิ่งเฟิงในหกขานี่ อืม นี่หา
ทำมาทำมาทำมา
สี่ตัวนี่
โอ้นั่นแมนอยู่อันนั้นหกห้านั่น
อืมสองตัวกับพ่อแล้วเนาะครับเนาะ
ตัวตัวนี้เป็นหกห้าเนาะ
เอาไหลไปเด้อปูไหลไปเป็นนู้นไหล
อืม
ครับ
เพิ่งเทียนไหลเป็นเพิ่งเทียนลงไปดู
อืม เอา
เนาะปูไทยไหลเป็นเทียนดู
อันนี้ยศเทียนต้องใส่หินนะครับเด้อ น้ำบริอดยศใส่น้ำนะ
อย่าแต่น้ำมันใส่น้ำนั่นอย่าใส่หินเด้อ
ใส่หินเด้อแปลกกับมูนะครับบาดนี้
ครับอันนี้ยศใส่หินเอาเด้อครับบาทอันนี้ท่านผู้ชม
อืม
ไหลลงไปดู
อืม หาทางเขาเลยคุณ
นี่ยังนี่
ตัวใดกะอ่าในเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออืม
ครับท่านผู้ชมก็ดูเอาเด้อครับ ว่าสิกลับหัวกลับหางกันดูเอา
อืม อืม
ตามตามนี้แหละครับ
เนาะค่ะอันนี้ก็คือเฮาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นเฮามาขอโชคขอหมานเด้อค่ะเด้อ ปู่ย่าตายายก็ ให้โชคให้หมาน